สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 9 นะครับ มกราคม ปี 67 ปี 68 นะครับเนาะ พูดผิด จะ 67 อยู่เรื่อยเลยนะครับเนาะ ก็นี่จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่อง เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ของงวดวันที่ 17 มกราคม ปี 68 นะครับเนาะ รัฐบาลไทยวันนี้เป็นของเซียนใจดีนะครับ เป็นของเซียนใจดี ก็ขอบคุณเซียนใจดีนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องบ่าวสารคามนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางดีๆ แม่นๆ นะครับเนาะ จากเซียนใจดี <coughs> รัฐบาลไทยวันนี้ก็ออกวันที่ 17 ครับเนาะ ตรงกับวันศุกร์ ถ้าใครถูกโชคดีนะครับเนาะ มีโชคมีลาภ วันเสาร์หยุดก็ฉลองกันได้เลยครับเนาะ วันเสาร์ฉลองกันได้เลย ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ มาปั่นจักรยานออกกำลังกายที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับเนาะ ที่อุดรธานี ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาอาหารนกเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ทุกครั้งทุกคลิป ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ แนวทางก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางครับเนาะ ที่ลงให้ในช่องบ่าวสารคาม มันจะเป็นหวยลาวไทยหรืออาจารย์เซียนอื่นๆ นะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับเนาะ ไม่ชอบก็ข้ามไป ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม หรือไม่ก็เปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆ เซียนอื่นๆ ก็ได้นะครับเนาะ ว่าเป็นไปได้ไหม ใกล้เคียงกันไหม มีตัวชนตัวอะไรไหม ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าชอบถูกตาถูกใจก็ค่อยลงทุนนะครับเนาะ ค่อยลงทุนหาข้อมูลไปก่อนนะครับเนาะ หาข้อมูลไป มีอาจารย์ดีๆ เก่งๆ เยอะแยะนะครับเนาะ ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับเนาะ ถ้าชอบค่อยลงทุนไป ก็ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับเนาะ ดูผลของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะ 2 มกราคม ปี 68 ที่ผ่านมา งวดที่แล้วออกวันพฤหัสนะครับเนาะ เที่ยวนี้ออกวันศุกร์ งวดที่แล้วเซียนใจดีให้มาบนล่างนะครับ เด่น 5 รอง 7 มาเต็มๆ ครับเนาะ มาตัวเด่นเลย เด่น 5 รอง 7 จับคู่นะครับเนาะ 50 51 เข้า 51 เต็มๆ นะครับเนาะ 50 51 52 53 นะครับ เข้า 51 เต็มๆ ไม่ต้องกลับเลยนะครับเนาะ แต่เสียดายแกเน้นผิดคู่เนาะ แกเน้น 50 กับ 52 แกชอบที่สุดนะ แกบอก 50 กับ 52 ชอบมาก ออก 51 ครับเนาะ แต่ก็ได้เหมือนเดิมครับเนาะ สอบถามแกแล้วแกบอกได้เหมือนเดิม ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครตาม งวดที่แล้วบ่าวสารคามได้ 15 แกได้ 51 เต็มๆ ตรงๆ เลยนะครับเนาะ ก็สบายไปนะครับเนาะ โชคดี วันที่ 2 หลังปีใหม่นะครับเนาะ หลังจากเข้าดาวเสร็จก็ วันที่ 2 ก็รับข่าวดีนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ใครตาม ใครเป็น FC เซียนใจดีก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย วันนี้ได้มาแล้วนะครับเนาะ สำหรับเซียนใจดี ก็ขอบคุณเซียนใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับเนาะ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ เซียนใจดีก็ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ ถ้าชอบค่อยจัด ถ้าขัดก็ผ่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ วันนี้นะครับ บนล่างเด่น 9 รอง 2 นะครับเนาะ เด่น 9 รอง 2 จับคู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้า 9 มาก็ 94 95 96 97 นะครับ ถ้า 2 มาก็ 24 25 26 27 นะครับ ก็ทวนอีกครั้งนะครับเนาะ บนล่างนะครับ เซียนใจดีให้เด่น 9 รอง 2 นะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ 909 นะครับ งวดที่แล้วบน วันนี้ 9 จะเป็นยังไง จะมาอีกไหม ก็เซียนใจดีให้มาว่าเด่น 9 จับคู่ให้ 94 95 96 97 นะครับ แกคิดว่า 9 น่าจะมาอีกนะครับเนาะ แล้วก็ถ้า 2 มาก็ 24 25 26 27 เน้นให้นะครับเนาะ ถ้าหลัก 9 ถ้า 9 มา แกชอบที่สุดคือ 95 96 นะครับ 95 96 ชอบที่สุด แต่ถ้าเป็นหลัก 2 นะครับเนาะ ถ้า 2 มา ถ้าเป็นตัวรองแกบอก 26 27 นะครับ ชอบ 2 คู่นี้ 26 27 ก็เป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับเนาะ ถ้าใครช่างสังเกตหน่อยนะครับเนาะ 26 27 ออกบ่อยนะครับ นอกจาก 20 แล้วนะครับเนาะ 26 27 ออกบ่อย แกขีดเส้นใต้ให้นะครับ เน้นๆนะครับ แดงๆนะครับเนาะ น่าจะพอมองออกนะครับเนาะ ก็ลองขยายดู 95 96 26 27 นะครับ เน้นให้ 4 คู่ 2 หลักนะครับเนาะ หลักละ 4 คู่ ใครชอบจัดเลยนะครับเนาะ จัดเลย งวดที่แล้วแกก็ได้ 51 เต็มๆ เข้าตัวเด่นเลยนะครับ แกเด่นให้งวดที่แล้วเด่น 5 เด่น 7 จับคู่ได้ 51 เลย แต่แกเน้นให้ FC ผิดเฉยๆนะครับเนาะ งวดที่แล้ว วันนี้แกเด่น 9 นะครับ เอาตรง 9 ก็ตรงกับบ่าวสารคามนะครับเนาะ ตรงกับบ่าวสารคาม บ่าวสารคามก็เด่น 9 เหมือนกันนะครับ ไม่แน่นะครับเนาะ ไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมชอบมากนะครับ ถ้าเลขคนอื่นมาตรงกับเลขเราชอบมาก ไม่รู้เป็นอะไร สร้างความมั่นใจให้ตัวเองอีกนะครับเนาะ มาตรงกัน ยิ่งเน้นตรงยิ่งชอบเลยนะครับเนาะ ทุ่มได้เลย เด่น 9 เด่น 2 นะครับเนาะ ได้ยินข่าวว่า 2 ก็มาแรงนะครับ ในช่วงนี้ 2 <coughs> มาแรง ก็ลองดูครับเนาะ ลองดู ถ้าชอบก็จัดไปนะครับเนาะ แนวทางของเซียนใจดีครับเนาะ เซียนใจดี งวดนี้ออกวันศุกร์นะครับเนาะ ศุกร์ ถ้าใครไม่ชอบที่จับคู่ให้ มีกำลังวันดีๆ มีเลขอะไรดีๆ ก็มาประกบได้เลยนะครับเนาะ ชอบ 9 ชอบ 2 เหมือนเซียนใจดีอยู่ แต่ตัวประกบไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ก็หามาประกบได้เลยครับเนาะ ได้มาจากไหนก็แล้วแต่ ทำเองได้หรือว่าหามาจากไหนก็แล้วแต่ มาประกบได้เลยนะครับเนาะ ชอบ 0 เอ้ย ชอบอะไรก็ว่าไป ชอบ 9 ชอบ 4 ชอบ 2 อะไรก็ใส่ไปนะครับเนาะ ได้เลย ประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ วันนี้ก็ทุกคนเฮงๆรวยๆเนาะ งวดนี้เฮงๆรวยๆถูกหวยไปด้วยกันครับเนาะ เริ่มต้นปีใหม่ ปี 68 นะครับเนาะ ปีศักราชใหม่ ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน งวดที่แล้วถูกแล้ว เปิดหัวมา งวดนี้ก็ให้ถูกเรื่อยๆครับเนาะ ถูกเรื่อยๆ เพราะว่าบางทีเลขตัวไหนออกมาแล้ว ช่วงต้นปีใหม่ มันจะมาอยู่เรื่อยๆ อย่างน้อย 2-3 งวดครับเนาะ เท่าที่สังเกตมา ไม่ติดตัวใดก็ติดตัวหนึ่งนะครับ ลองสังเกตดูนะครับเนาะ FC ลองสังเกตดู งวดที่แล้วออก 209 กับ 51 ใน 5 ตัวนี้ต้องเหลือสักตัวทิ้งท้ายไว้นะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับเนาะ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ